สวัสดีนะครับผมวันนี้ครับผมกับผมนะครับช่องนอนุรถไถสายซิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมพามาล้างรถนะครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ของเรานะครับ มาล้างรถนะครับ โดยเด็กกระปุกหัวกระปุกกระลาของเรานะครับ ระวังพันบาทบาทตีนเด้อ
มาที่หนึ่งที่สอง
โอ้มันวัยรุ่นครับ นะครับทำได้ต่อนะครับ นี่ครับหลัง เราได้ใส่เขาได้ใส่อันไฟไปเดียวทีเรียบร้อยนะครับ แต่งเต็มครับตรงนี้ล่างจอครับอันนี้แผนกคัดดอกย่างครับ นะครับ ผมก็ล้างเงื่อนนะครับแต่ว่าผมมานี่ก็ ลงมา ถ่ายก่อนนะครับ นี่ครับไปผมเม็ดใหม่แล้วนะครับ มันลินครับเบิ้งมันล้างรถนี้มันลินครับ เอาครับนี่คัดคัดแต่บนนี้ครับนี่ นะครับคัดลงรางแล้วนะครับมุนน้ำลงน้ำเลยครับ โอ้สสติกเกอร์ละ หลายนะครับอันนี้ยังนี่ทีเด็ดเสียนุนะครับ สุดยอดของเขาครับ เบิ้งครับ อันนี้สิใส่ใส่ขาดนา เสาขำน้ำนะครับขาดนาน้ำนะครับ ล้างรถนะครับมือนี้ครับ ล้างจอดเก็บไปที่เรียบร้อยนะครับ คัดไหมครับคัดไหมครับถูครับถูครับ เฮ้ยหมอนั่นไปยังนะพานนั่นพานบาดขาขาดได้นั่น มาตั้งน้ำสาดหลอกกันโต
เดี๋ยวระวังตีนขาแล้วอย่ามาบอกกูนะ
นี่ครับ มิชลินครับมิชลิน หกจุดห้าครับตัวนี้ครับ ไฟครับ นะครับผมคลิปนี้
เออห่วงนักห่วงหนาเว้ย
ผมก็จะไป ล้างรถ ซอยนะครับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงตอนนี้นะครับฝากกดติดตามช่องนอนุรถไถสายซิ่งนะครับขอบคุณครับ